Airbender หรือเจ้าแห่งลม เป็นตัวละครที่ปลดล็อกได้ฟรี เมื่อเล่นโหมด The Origin เป็นโหมดที่คล้ายกับ Tower Defense ที่ต้องซื้อหอคอยต่างๆ เพื่อป้องกันฐานจากฝูงศัตรูมากมาย ที่จะโผล่มาเป็นช่วงๆ ถ้าอยากได้คลิปสอนเล่นโหมดนี้บอกกันได้นะครับ เจ้าแห่งลม มีเลือด 5 เกราะ 7 พลังงาน 180 buff ของเขาจะทำให้ทุกๆ หมัดที่ 3 ปล่อยคลื่นชี่กง เพื่อทำ damage เพิ่มเติม และทำลายกระสุน เป็น buff ที่ส่งผลต่อเจ้าแห่งลมเท่านั้น ต่อจากนี้ผมจะเรียกคลื่นพลังเพื่อความสะดวก ความพิเศษของเจ้าแห่งลมคือ มือเปล่าของเขา มือเปล่าของเขามีลักษณะแตกต่างจากคนอื่น และ damage แรงกว่ามือเปล่าทั่วไปมาก แต่ข้อเสียคือมันสแปมเหมือนมือเปล่าปกติไม่ได้อะ <laughs> skill ของเขามีอยู่ 3 skill นั่นคือ 1. หมัดชีพจร เมื่อกด skill นี้เจ้าแห่งลมพุ่งไปหามอนที่ล็อกเป้า และปล่อยก้อนพลังออกไป สามารถกดค้างเพื่อเพิ่ม damage และจำนวนของก้อนพลังได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่นั้นนะ เมื่อคุณกดโจมตีมือเปล่า 2 รอบ กด skill รอบหนึ่งกดโจมตีอีก 6 รอบ และกด skill จะปล่อยคลื่นพลัง damage รุนแรงและต่อเนื่องออกมา หากคุณใช้ skill นี้ควรเลือก buff เพิ่มกระสุนเพื่อเพิ่มจำนวนก้อนพลัง และขยายเลเซอร์ เพื่อเพิ่ม damage และเพิ่มขนาดของคลื่นพลัง อาจจะฟังดูยาก เดี๋ยวผมสู้บอสให้ดูแล้วกัน 2. ดาวโคจร เมื่อกด skill จะสร้างวงโคจรรอบตัวขึ้นมา สามารถเปลี่ยนกระสุนของศัตรูมาเป็นกระสุนของเรา และสามารถดึงเอากล่องในห้องมาโคจรร่วมด้วยได้ เมื่อผ่านไประยะหนึ่ง กระสุนและกล่องทั้งหมดจะล็อกเป้าไปที่ศัตรูตัวเดียว เมื่ออัปเกรดด้วย Mentor Upgrade จะสามารถดึงซากศัตรูมาโคจรด้วยได้ แต่ระวังไว้ด้วย เพราะการดึงกระสุนมาไม่ได้โคจรทันที และไม่ควรวิ่งใส่มอน แต่ควรทิ้งระยะห่างไว้ก่อน เพื่อรอให้กระสุนมันเปลี่ยนเป็นของเรา ซึ่งมันขัดกับพลังมือเปล่าของเรามากๆที่ต้องพุ่งใส่มอน 3. ดาบลมปราณ เมื่อกด skill จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมา และทำให้ทุกการโจมตีของคุณและผู้เล่นคนอื่นปล่อยคลื่นพลังออกมาทำ damage ตามความรัวของอาวุธ ผมไม่รู้จะพูดอะไรละ มันมีแค่นี้ โอเค นี่คือตัวผมจากอนาคต จากที่ผมได้ลอง skill นี้แล้วเนี่ย คือมันมีมากกว่านั้นจริงๆ งั้นเดี๋ยวผมค่อยอธิบายในคำแนะนำวิธีเล่นและ skill แล้วกัน ถ้าคุณอยากใช้มือเปล่าอย่างมีประสิทธิภาพ คุณต้องมี buff ต้านกับดักเพื่อกัน damage ที่รับจากการเดินชนศัตรู ไม่อย่างนั้นได้ตายก่อนจะจัดการศัตรูได้แน่ๆ และยังมีวิธีการทำให้คลื่นพลังดีขึ้นไปอีก ด้วย buff โล่น้ำแข็ง นอกจากทำให้ตัวละครกันจากการถูกแช่แข็งแล้วคลื่นพลังที่ปล่อยออกไปจะมีเอฟเฟกต์แช่แข็งด้วย buff ปัดป้องก็ดีเหมือนกันทำให้คลื่นสะท้อนกระสุนได้ด้วย หากคุณมี buff โล่แตกเมื่อคุณถูกโจมตีคลื่นปกติจะกลายเป็นคลื่นพลังของเจ้าแห่งลมทันที skill แรกสามารถเข้ากับ buff โล่ไฟและโล่น้ำแข็งได้ เพื่อทำให้ก้อนพลังมีโอกาสติดไฟ และทำให้คลื่นลำแสงมีโอกาสแช่แข็งได้ buff ปัดป้องสามารถปัดกระสุนระหว่างที่ปล่อยคลื่นพลังได้ ใช้ buff เลเซอร์ขยายขนาดและเพิ่ม damage ลำแสงได้ skill กระสุนเด้งทำให้ก้อนพลังเด้งได้รอบหนึ่ง buff ธนูทำให้ชาร์จพลังไวขึ้น และ buff shotgun เพิ่มจำนวนก้อนพลังที่ปล่อยได้ วิธีการเล่น skill นี้มี damage ที่แรงก็จริง แต่ควรมีสติไม่งั้นจะเหมือนกับผมในคลิปนั้น skill นี้เป็นเหมือนดาบสองคมที่ถ้าใช้ถูก damage แรงมากๆ แต่ถ้าใช้พลาดมันจะส่งคุณไปกลางสมรภูมิรบระหว่างสองขั้วอำนาจโลกทันที skill 2สามารถเลือก buff เพิ่มระยะการเก็บและลดความเร็วกระสุนปืนของศัตรูเพื่อเพิ่มระยะการดึงกระสุนมาโคจรได้ ผมแนะนำให้กด skill ทันทีที่เป็นไปได้ เพราะ skill นี้ cooldown 14 วินาที ถือว่านานมากๆ เพราะงั้นควรใช้ให้ถี่ที่สุดที่เป็นไปได้เพื่อช่วยชีวิตตัวเองและทำ damage ไปด้วย ข้อควรระวังคือจำนวนกระสุนที่ดึงมาโคจรมีจำกัดและไม่สามารถดึงเลเซอร์ได้ทำให้คุณต้องคอยหลบเองอยู่ดี และขอให้โชคดีกับการหลบกระสุนศัตรูตอนที่มีกระสุนโคจรบังทั้งจอนะครับ skill 3 ไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาปืนกลดีๆ กับ buff ที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ ก็สามารถเล่นได้สบาย และจะทำให้เกราะเพิ่มเร็วขึ้นด้วย เป็น skill ที่ดูธรรมดา แต่มีประสิทธิภาพมากๆ ยิ่งคุณมี buff โล่น้ำแข็งด้วยแล้ว การเคลียร์ห้องและการสู้บอสจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป ผมพูดอาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมเอาคลิปให้ดูแล้วกัน เอาจริงๆ นั่นน่าจะเป็นเพราะ skill หมอผีด้วย แต่คุณเข้าใจแหละ ข้อเสียของ skill นี้คือ cooldown นานไปหน่อยสำหรับการสู้บอสในการเล่นปกติทำให้ใช้สู้บอสไม่ดีเท่าไหร่ แต่เป็น skill ที่ OP มากๆ คลิปนี้ผมพยายามใส่ข้อมูล buff ที่เข้ากับ skill และอธิบายให้ละเอียดขึ้น หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้และขอบคุณที่ติดตามช่องของผมนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ และมีความเป็นกันเองมากขึ้นนะครับ เรื่องตัวละครต่อไป ผมจะดูว่าช่องอื่นทำหรือยัง ถ้ายังไม่ทำผมจะทำตัวนั้น จะได้ไม่ชนกับของเขา กดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์ต่อไปนะครับ ผมอยากทำเป็นอาชีพมากๆ คิดว่าผมจะได้มีคุณภาพมากขึ้น และซื้อ skill ที่ยังไม่ได้ซื้อด้วย ขอบคุณทุกคนจริงๆ และสวัสดีครับ
Bum dude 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 bum dude.